สรุปแล้วอย่าตั้งอยู่ในความประมาทนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ เพราะว่าในหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธเจ้าท่านสอนท่านกล่าวท่านตรัสไว้แล้วท่านไปค้นคว้าศึกษาจะตั้ง6 ปีในลงทุนในเรื่องนี้นะ เรื่องจิตวิญญาณเนี่ย ไปศึกษาอยู่ตั้ง6 ปีจึงได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ที่พุทธคยาที่พุทธบทที่พุทธคยา ท่านได้ตรัสรู้ธรรม ตอนหัวค่ำนะท่านนั่งภาวนา ทำจิตให้แน่งทำจิตให้สงบจิตก็คือตัวผู้รู้คือมโนนั่นแหละมโนคือความรู้สึกนึกคิดนะ ไม่ให้ปุงฟุ้งไปทางอื่น ให้อยู่จิตอยู่กับตัวเองให้แน่ง พอนี่จิตใจแน่งเท่านั้นจิตใจสงบเท่านั้น จิตใจรวมสงบเกิดญาณทัศนะเกิดฌานเกิดความรู้ขึ้นมา ท่านระลึกชาติหนหลังได้ เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติหนหลังได้ เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังได้ชาติที่แล้วข้ามาจากไหนเรามาจากไหนเนี่ยมาที่นี่นะ ท่านนึกย้อนหลังไปยาวเหยียดเลยท่าน ตายแล้วไม่สูญ เพราะหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านกล่าวท่านบอกท่านตรัสเลยนะตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีก สิ่งที่จะนำไปเกิดนั่นคือจิตวิญญาณคือตัวมโนตัวผู้รู้เนี่ยจะพาไปเกิดในภพภูมิต่างๆแต่ร่างกายเนี่ยแตกตายสลายแน่นอน แต่สรุปแล้วก็คือ รถคันนี้พังแน่นอน หมดสภาพรถนะแต่โซเฟอร์ออกจากรถ ไปหาชุดไปซื้อรถคันอื่นอีก แต่ว่าใจตรงนี้เป็น หลวงปู่มั่นท่านบอกว่าใจตรงนี้เป็นนักท่องเที่ยวตัวยง ใจตายไม่เป็นท่านว่า ออกจากภพนี้ก็ไปชาติอกจนกับชาติหนึ่ง แต่ทางตามไม่จริง เมื่อตายเป็นชาติชาติไปนั่นน่ะ แต่หากว่าภพใดชาติใดทำกรรมชั่วทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่มันไม่ดีจะตามสนอง จกตกต่ำ อาจจะตกต่ำเป็นเกิดเป็นสัตว์สาราสิงก็ได้ทั้งที่แต่ก่อนเป็นมนุษย์แต่พวกตัวเองทำไม่ดีสร้างสิ่งที่มันไม่ดีเหมือนกับมนุษย์เราเนี่ยนะ เป็นมนุษย์ก็จริงอยู่ไปตีหัวเขาไปฆ่าเขาเขาจะเป็นคนขี้คุกบ้าเนี่ย แต่ทำไมเป็นมนุษย์ทำไมเป็นคนขี้คุกเป็นคนขี้คุกขี้ตาราง ไปทำสิ่งที่มันไม่ดีบางทียากจนอีกต่างหากเป็นหนี้เป็นสินพลุพลังอีกต่างหาก ทั้งที่เป็นมนุษย์ทำไม ก็เพราะเหตุไรเพราะมนุษย์ทำสิ่งที่มันไม่ดีทำสิ่งที่มันชั่วนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เมื่อเราทำสิ่งที่มันชั่วเมื่อตายไปแล้วนะกรรมชั่วนะจะตามสนอง ไปสู่สัมปรายิกภพเพราะนั้น กรรมชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่านะ อักกตังทุกกตังเสยโยปัจชาตปฏิทุกกตัง การคิดชั่วก็ดีทำชั่วก็ดีพูดชั่วก็ดีอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อทำลงไปแล้วกรรมชั่วที่ทำนะจะตามให้ผล ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลัง อันนี้คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ